จุจุจุ ดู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  โอ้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  เฮ้ยมันเข้าไปหมดลูกได้ยังไงล่ะ จะติดคอ ใจเย็นเอา โอ้ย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  ให้น้องกินด้วยให้ลูกกินด้วยให้หลานกินด้วย อ๋อ บางนี่บางนี่มัน อ๋อน้องอ๋อน้องน้อยเอ้ยชุ่มน้อยน้อยนี่นะ โอ้ยพวกนี้ก็หิว มาลูกมา เอ้ยมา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  นี่ใครจะกิน อ่ะคุณยาย คุณยายก่อน อันนี้ก่อนอ่ะลูกอ่ะโอ้ยเอา อืม อืม อะไรโอ้โอ้โอ้ โอ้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  อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้ยตัวน้อยๆนี่มันคือเป็นตาสั่งแท้ชูเป็นคือช่างแท้ชู โอ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอีหลา หลานางเอ้ย เออ อย่าเหียนคนนะวะ เอ้ยอย่าเหียนคนนะวะหมอ มาลูกมามา เอ้ยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย ปัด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 มาจางอุ้มเด้นี่จางอุ้มเด้นี่เอ้ย จางอุ้มเด้นี่ <laughs> มาจางอุ้มเด้นี่ อ่ะมามา กินอีกกินอีก มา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  ใช้กอกใช้กอก เอา ใช้กอกมือก่อน กอกกี้กอกกะลิกอกกอกกอก กอกกอกกอก กอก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  เอากอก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  มาลูกมา เออคุณยาย คุณยายหรือเปล่าเนี่ย อ๋อคนไหนคนนี้อันนี้คุณยาย อันนี้น่ะได้กินไหมลูกอันนี้นี่นะอ่ะ เอออ่ะกินกินกิน อ้าวอ้าว เอออันนั้นอยู่ในกุฏ อ้าวไม่ยังล่ะสู อ้าวขาติดโอ้ยหนัว ให้เด็กน้อยกิน ให้เด็กน้อยกินก่อนเออ อีหลานั่นแล้วจังกินอีหลาแล้วจังกิน อีหลานั่นกินหลายกว่าหมู่ เอาลูกอ่ะ โอ้ย <laughs> ตาเลือดโตนเห็นไหมสู